เอาครับเปลี่ยนยางนอกครับเปลี่ยนยางนอกรถครับขอบ14ครับ เปลี่ยนยางนอกรถ ขอบ14ครับ ประมาณนี้
เอากับถอดน็อต
อ๋อครับต้นนอดครับต้นนอดต้นนอด
ถอดลอก
ต้นนอดก่อนครับต้นนอดบีบที่ก่อนครับต้นนอดบีบที่ออกก่อน ต้นนอดจำตัวต่างเม็ดครับต้นนะครับ ต้นตัวหลังตัวหลังตัวหลังครับต้นออกมาแล้วครับต้นออกมาแล้วต้นออกมาแล้ว ต้นออกมาแล้วครับต้นออกมาแล้ว ตัวนอดต้นตัวหลังออกมาก่อนครับต้นตัวหลังออกก่อน ต้นตัวเบิร์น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 ครับต้นตัวเบิร์นต้นตัวเบิร์นแต่ต้นตัวเบิร์นแก่ได้แล้วครับแก่ได้แล้วครับ แก่แล้วแก่ได้แล้วครับแก่ได้แล้วครับ นี่เอาต้นนอดตัวหลังอีกตัวครับตัวหลังอีกตัวก่อนครับ ต้นนอดตัวหลังครับต้นนอดตัวหลัง ต้นนอดตัวหลังออกก่อนครับต้นนอดตัวหลังออกก่อน มันแก้หน่อยอิดต้องใจเจครับต้องใจเจต้นครับ ใจเจต้นไม่ออกหายครับต้องใจบล็อกต้นออกครับบล็อกต้นมาครับต้นออกมาก่อนครับต้นออกมาก่อน ต้นออกก่อนต้นออกก่อน จ่าออกมาเลยครับจ่าออกมาเลย ตั้งเกลียวจ่าออกมาเลย อย่างอีกตัวครับอย่างอีกตัวก่อนอย่างอีกตัวก่อน ตัวไม่ออกตีตัวนี้มันแน่นครับมันแน่นหนึ่งตัวไม่ออกครับตัวออกอยากนิดครับ ออกอยากนิดทีนี้ต้นออกไปครับต้นเข้าไปต้นไปครับต้นไปจ่าออกมาแล้วครับกำลังจ่าออกมาครับกำลังจ่าออกมาครับ มันต้นจ่าคิดครับ เอาต้นตัวบืนครับต้นตัวบืนก่อนครับต้นตัวบืนตัวบืนไม่ต้นตีครับตัวบืน ตัวบืนไม่ต้นตีครับอ๋อต้นตัวนั่นออกครับอ๋อจากโตมาเลยครับจากโตมา ต่อออกเจ็ด ทีนี้ต้นนอด เกียบครับต้นนอดเกียบ ต้นนอดเกียบก่อนครับต้นนอดเกียบก่อนกันออกเลยครับต้นนอดโลครับต้นนอดโลต้นนอดโลได้แล้วครับต้นนอดโล ต้นนอดโลครับออกแล้วครับออกแล้วกันออกครับกันออกกันออก กันออกแป๊บเดียวครับกันออกกันออกกันออกออกแล้วครับทีนี้ต้นนอดบีบตรงครับต้นออกครับต้นออกต้นนอดบีบตรงต้นออกครับ ต้นออกเลยครับต้นตัวบืนออกก่อนครับต้นตัวบืนออกต้นตัวหลังครับตัวหลังตัวหลัง ตัวหลังครับต้นตัวหลังตอนนี้ต้นตัวหลังต้นตัวหลังจับตัวหลังออกมาครับทีนี้จับตัวบืนออกครับจับตัวบืนออกครับ จับตัวบืนออกเลยครับ จับตัวบืนออกเลยครับต้นเกียร์ออกเลยครับต้นเกียร์ออกครับ เอาครับขัดยางหนอกออกมาครับขัดยางหนอกมาครับตอนนี้ขัดยางขัดยางหนอกมาเลยครับ
เอาครับขัดยางออกครับขัดยาง
ขัดออกมาแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
นอกครับขัดยางนอกครับครับขัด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 ยางนอกครับอ๋อกำลังขัด
ขัดออกมาแล้วครับตอนนี้ขัดออกมาแล้วครับ
ครับ
กำลังขัดออกมาแล้ว
ขัดออกก่อนครับขัดออกตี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 นิดตีนิดตีนิด
ตรงนี้มันขัดยากนิดนะครับต้องจ่ายเจ๊ครับไปขัดออกเลยครับออกเลยออกกำลังออกเลยครับออกเลยครับออก
ขัดออกมาครับตีตีตีนิดตีนิดตีนิดขัดออกนิดนิดตีนิดตีนิดตีนิดกันแน่ขัดออกครับขัดออก
ออกเลยครับ ออกเลยครับออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว
ขัดออกเด็ก
เอาออกแล้วครับออกแล้ว
เก๋ไหมล่ะครับเก๋ไหมล่ะเอ้าออกไหมล่ะครับออกไหมแล้ว
ออกแล้วเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เอายางในออกครับเอายางในออก
ทีนี้ก็จักอย่างในโอ้ครับจักอย่างในเล่คนครับ
จากรวดทุบเอายางในออก
อย่างในจักออกมาครับจักออกมาเลยจักออกมาเลยครับจักออกมาเลยจักออกมาจักออกมาจักออกมาครับจักออกมา
ยางในออกยางในออก ยางในออกครับ
อ่า
อย่างต่อต้นยางในออกนิดเดียวครับ
ทีนี้ต้นรวดทุบอกครับต้นรวดทุบอก
ยางในออกนิดเดียว
ก็รวดทุบอก ต้นรูตุบออกเลยครับทีนี้กัดยางนอกออกครับกัดยางนอกออกครับกัดออกมาเลยครับมันกัดยากอิดครับ กัดยากอิด กัดออกเลยครับกัดออก กัดออกเอาโยเจ๊เทเข้าไปครับได้กัดเทเข้าไปครับ กัดออกมาแล้วครับกัดออกเลยครับกัดออกมาแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้ว อ๋อทีนี้ดันออกมาเลยครับดันไปดันออกมาเลยครับอ๋อดัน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 ยางออกมาแล้วครับอ๋อออกมาเรียบร้อยแล้วครับกำลังยกเลยครับกำลังยกเลยครับออกแล้วครับ
ครับใส่อย่างนอกครับ
ทีนี้ได้อย่างนอกครับได้อย่างนอกเข้าไปครับได้อย่างนอกเข้าไปเลยได้อย่างนอกเข้าไป ได้ก้าไปก่อนได้ก้าไปได้ก้าไปได้ก้าไปกัดก้าไปเรียบครับกัดก้าไปแล้วครับ กัดก้าไปเรียบร้อยแล้วครับกัดก้าเรียบร้อย กัดก้าไปเลยเก๋ได้เลยครับเก๋ได้เลยกัดก้าไปเก๋ได้เลยครับกัดก้าเก๋ได้แล้วเก๋ได้แล้วครับเก๋ได้แล้ว เอา ทีนี้ก็เอาอย่างไหนใจครับเอาอย่างไหนใจครับ ไป เอาอย่างไหนใจตัวเดียวเอา กันนอดวัวทุบวัวทุบอย่างไหนก่อนครับกันนอดวัวทุบอย่างไหนก่อนกันนอดต้นนอดเลยกันไหนดีก่อนครับกันดี ทีนี้ก็ เอาใจมันได้ลุ่มครับเอาใจมันได้ลุ่มได้ลุ่มตะกี้ก่อนครับได้ลุ่มเปลือมได้ง่ายครับได้ง่าย ได้ลุ่มครับได้ลุ่ม ได้ลุ่มเต็ดการจัดยางจัดไรเลยรู้แลดีเลยรู้ว่าทุกไปดีครับถ้าอย่างไหนก็ครับทีนี้ถ้าอย่างไหนก็ไปเลยครับไรก็ไปครับไรก็ไป ไรก็ไปเลยว่าทุบได้ว่าทุบมาดีก่อนครับได้ว่าทุบจัดว่าทุบมาดีก่อนครับจัดว่าทุบมาดี จัดว่าทุบก้าวเลยครับก้าวเลยกันนอนครับกันนอนกันนอนว่าทุบครับกันนอนว่าทุบก่อน กันนอนว่าทุบ กันนอนจากยิดครับมันได้อยากยิดนะครับได้อยาก ได้เลยครับได้ครับได้อย่างไหนครับยัดอย่างไหนเข้าไปเลยครับยัดอย่างไหนเข้าไปยัดกันไหน ยัดอย่างไหนเข้าไปเลยครับยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปครับยัดเข้าไป จัดได้ตีเลยครับกัดข้าไปเลยครับกัดยางหนอกข้าไปเลยครับ กัดยางหนอกข้าไปเลยครับ
เอาครับกัดยางโอครับ
กัดข้าไปเลยกัดข้าไปเลย
เอากัดยางก้าวครับกัดยางก้าวครับกัดยางก้าวครับกัดก้าวครับกัดก้าวตอนนี้กัดก้าวเลยครับ
กัดข้าไปเลยครับจัดยางจัดได้ดีครับเผื่อกัดไม่อยากได้ครับ
กัดก้าวเลยครับ
อย่างเก
เก๋ได้เลยครับอย่างนิดเดียวเลยครับยังไม่มาเลยครับอย่างนิดเดียวเล็กๆเลยครับกำลังอีก้าวมาเลยอย่างนิดเดียวเล็กๆครับ
ตได้เลยครับเกตได้เลยเกตก็ไม่เลยครับเกตก็ไม่แล้ว เกตก็ไม่แล้วกัดเข้าไปกัดเข้าไปกัดเข้าไป
เก๋ๆก้าวเลยครับเก๋ๆได้เลยครับเก๋ๆได้เลยครับเก๋ๆเลยครับ
กัดเข้าไป กัดเข้าไป กัดเข้าไปเลยครับกัดเข้าไปเลยกัดเข้าไปเลยกัดเข้าไปกัดเข้าไป
เก๋ๆได้เลยครับ อย่างนิดเดียวเลยครับอย่างนิดเดียวเลยครับ อย่างนิดเดียวเลยครับ ครับ
กัดเข้าไปกัดเข้าไปกัดเข้าไป
เก๋ๆเลยครับ ก้าวเลยครับก้าวแล้ว
เกตได้เลยอย่างนิดเดียวเลยครับอย่างนิดเดียวเลยครับ
ก้าวแล้วครับก้าวแล้วโอ
ก้าวแล้วครับก้าวแล้ว
้ กันนอดกับกันนอดจัดกันโลจะได้ดีครับ
ก้าวแล้วจะรวดตัวดีครับ จะรวดตัวดีครับ
แล้วกันนอดกันหัวลุ่มครับกันนอดนอดนอดหัวทุบครับกันนอดหัวทุบ
ใจรวมด้วยนะครับ
แล้วก็เตะลุ่มครับเตะลุ่ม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 ครับเตะลุ่มมาเรียบร้อย ได้ลุ่มกันนอดเตะแล้วเตะลุ่มครับเตะลุ่ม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  เตะลุ่มเตะแล้วครับ น่าจะได้แล้วเตะลุ่มได้แล้วครับทีนี้อ้าว อ้าวกันเนี่ย ใส่เกียบครับใส่เกียบใส่เกียบครับใส่เกีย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 บ อ้าวใส่นอดลังครับใส่นอดรอครับกันนอดรอครับกันนอดรอกันนอดรอเอากันนอดเกียบกันนอดเกียบเกียบกันตัวเบิร์นก่อนครับตัวเบิร์นหากันตัวล้างครับกันตัวล้างกันตัวล้าง กันตัวล้างครับเอากันเลยครับกัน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 เข้าไปครับกันเข้าไป กันเข้าไปครับกันเข้าไปครับ กันเข้าไปกันเข้าไปกันเข้าไป เอากันนอดรอลังครับกันนอดรอครับปัดรอเข้าไปครับกัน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 เน้นครับกันเน้นกันเน้นเอาเน้นแล้วครับเน้นแล้ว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  เอาทีนี้กันนอดตัวหน้าครับนอดบืบตรงครับนอดบืบตรงตัวหน้าตัวเบิร์นก่อนครับตัวเบิร์นตัวเบิร์นกันตัวล้างครับกันตัวล้าง เอาครับเตะตัวครับเตะตัวครับนี่เตะตัวครับเตะล้อเตะตัวเตะตัวเบิร์นครับเตะล็อกตัวเบิร์นครับเตะลูกยางเบิร์นเอาเตะนอดเบิร์นครับเตะนอดเบิร์นเตะนอดเบิร์นครับเตะนอดเบิร์น ได้ลูกยางเบิร์น เอาเตะนอดตัวล้างครับเตะนอดตัวล้างครับนอดตัวล้างตัวล้างตัวที่ตัวครับ สองตัวครับอ๋อนี่เตะนอดตัวอีกตัวครับอีกตัวก่อน อีกตัวครับ ทีนี้ก็ตาเตะกันนะครับ กันนอดครับกันนอด
เอาครับเส้นเลยครับนี่
กันนอดบืบที่กับกันนอดเป็นตัวเบิร์นก่อนครับตัวเบิร์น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 กันตัวเบิร์น
ใจรอใจนอดกับใจนอดใจนอด ใจนอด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 
กันนอดตัวเบิร์นไอ้เน้นครับอ้าว
อ๋อกำลังกั้นกับกำลังกั้น
อ๋อกันตัวเบิร์นครับตัวเบิร์นกันตัวเบิร์น
กันนอดกับกันนอดกันนอดกันนอด กันนอดกันนอดนอดตัวล้างกับตัวล้างตัวล้างตัวล้าง
เดี๋ยวกันตัวล้างครับกันตัวล้างกันตัวล้างกันตัวล้าง
อ้าว
แล้วกันตัวตัดไปอีกตัวครับ
เอากันตัวนู้นแล้วครับกันตัวนู้นอีกตัวครับกันอีกตัวครับกันอีกตัวก่อนกันอีกตัวก่อนครับครับ
กันเข้าไปกันเข้าไปกันเข้าไปครับเก่งนะครับครับ